โอ้ยเกิดตรงนี้อีกแล้ว เกิดตรงนี้ดีอย่างนะครับ ตรงเฮลิคอปเตอร์มันมีของ มันเป็นที่โปรดของผมเองไม่ต้องไปตบตีแย่งชิงกับใคร มีของใช้ชัวร์ๆ เจ็บร้อนในวะผมเป็นร้อนในอยู่นะครับตอนนี้ บอกแล้วตรงนี้ปืนเพียบแต่ตรงนี้เสียอย่างครับแม่งไม่ค่อยชอบมีนี่ มันไม่ค่อยชอบมีชุดเกราะเท่าไหร่ ต้องส่องทางไกล เก็บให้หมดนะครับ อุ้ย หมวกดีหมวกดี โอ้ยได้สกานะครับโอ้ยมีชุดเกราะ พร้อมทุกอย่างพร้อมรบ ไปเลย ผมรอ safe zone ก่อนนะครับแล้วค่อยออกไปลุยผมจะได้รู้ทิศทางว่าผมควรไปตรงไหนตรงนี้ก็อยู่แถวนี้ไปก่อน ถ้าตรงนี้ผมไป หายาก่อนดีกว่า อยู่ตรงไหนโอ้ โคตรสวย โคตรสวย ไปถึงอาจจะไม่ตายนะเนี่ยแต่เลือดคงเหลือน้อยอ่ะโอ้โหเฮียเจออย่างนี้แม่งโคตรเซ็งเลยว่ะ พระเจ้าช่างกลั่นแกล้ง เหลือครึ่งตัวผมต้องรีบหายาแล้วก็รีบเดินไปให้ไวด้วยนะครับ โอ้โหเกินครึ่งตัวอีก เกินครึ่งตัวพี่ก็สู้ ต้องรีบวิ่งอย่างเดียวแล้ว อย่างเงี้ยคนตายเพราะพิษเยอะแน่แถวเนี้ย พอแม่งทำมาอย่างงี้ไง ถ้าผมจำไม่ผิดแถวนี้มีร้านค้านะ ร้านค้าดีอย่างครับไปหาขนมกินได้ เชี่ยเพิ่มเลือด แต่ก็ต้องระวังด้วยว่าแถวนี้แม่ง เชี่ย โอ้โหเพิ่มเลือด ขอบคุณมากขนม ผมวิ่งไปเลยดีกว่าผมไม่อยากเสียเวลาผี เสียเลือดด้วยแต่ลองยิงก่อนเผื่อได้ขนม อันนี้ไหนนี้ ยกขนมมาเลย ขนมกินนะครับยังไม่หมดอีกเหรอวะ โอ้ยอย่างนี้ก็แค่นี้ก็พอเพิ่มเลือดได้ละ ผมไม่เข้าใจนะครับมันจะ drop กระสุน SVD ให้ผมทำไม แม่ง SVD ไม่ใช่จะหาง่ายๆนะโหมดเนี้ย เราค่อยๆวิ่งไปก็ได้ครับอย่าไปรีบหาขนมหาอะไรให้เรียบก่อนผีมันก็ drop ขนมดีนะเนี่ย เช็คขนมก่อน ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย นี่ใช้ได้ แถวนี้ก็ชอบมีคนแคมป์นะครับข้างบนมีของ ผมไม่รู้ว่าไปเจอคนหรือเปล่า แต่ลองเสี่ยงดู แม่งชอบแคมป์กันบนนี้เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ โอ้ยขอโทษนะพูดคำหยาบ แม่งทิ้ง IMI ว่ะ เอาขึ้นได้แล้วไป เดี๋ยวจะตายเอานะครับถ้ายังมาอยู่ตรงนี้โดนหมอกกิน โชคดีได้ขนมจากผีช่วยชีวิต เราวิ่งในเมืองแม่งโคตรไม่ปลอดภัยเลย ผมอ้อมออกเมืองดีกว่า ไม่รู้ว่าใช้เวลาทันหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ แถวนี้แม่งลานสังหารเหี้ย โอ้ยวิ่งอย่างไกลเลยเหลือ19คนแล้วนะครับ เก่งแค่ไหนก็เท่านั้นครับถ้าไม่มียาปั๊ม โหมดนี้นะครับ ผมเคยได้ที่หนึ่งโดยการยืนปั๊มเฉยๆอ่ะไม่เข้าไปในหมอกไม่สู้ให้เขาตายกันไปเอง นี่ผมวิ่งอ้อมไปดีกว่า ดีกว่าไปวิ่งในเมืองแม่งอันตราย ผมเข้าไปดูตรงนั้นปกติตรงนั้นจะมี DX นะครับ ถ้าไม่มีคนเก็บไปก่อน แต่แถวนี้ก็อันตรายเนี่ยตึกซุ่มแม่งเยอะ ไม่มีอะไรเลยวะ ศึกนี้ชอบมีคนแคมป์นะครับไม่น่าไว้ใจ นี่อย่างน้อยก็มีแอนติไบโอติก1อัน ให้เรา โอ้โหไม่มีอะไรเลยวะโอ้เยพี่ก็ เจอคนนะครับอยู่ตรงนู้น ช่างแม่งไม่เสี่ยง เดี๋ยวผมปะวะ วิ่งมาทางเดียวกันดักฆ่าแม่ง ผมหาที่แคมป์บนเขาก่อนดีกว่า แล้วค่อยลงไปทีเดียว เชี่ยตรงนี้มีซากเฮลิคอปเตอร์ด้วยวะเพิ่งรู้เนี่ย โอ้ยาอีกแล้ว อยู่ตรงไหนกันวะ อ๋อเราเลาะตรงนี้ได้ผมเพิ่งรู้นี่ว่าไม่มีที่ซ่อนตรงนี้ด้วย ตรงนี้ไม่ได้ถ้าไปตรงนี้จะหล่น โอ้มีคนมี SVD ว่ะ พักก่อนนะครับ ผมไม่เคยรู้เลยเนี่ยว่าแถวเนี้ยมันวิ่งขึ้นได้ด้วย โอ้ย ตกลึกตกลึก ไหลยาว โอ้ยเหี้ยมัวแต่ปีนเขาเดี๋ยวตาย ขึ้นได้วะ ขึ้นได้วะ โอ้เหนื่อยเหนื่อยขอพักเหนื่อยก่อนครับ โอ้ยถ้ามี SVD เนี่ย2มันเลย แต่ผมมี SVD ไปก็เท่านั้นอ่ะผมใช้กล้อง SVD ไม่เป็นไม่ได้อ้างนะครับแต่ใช้ไม่เป็นจริงๆถ้ามี SVD ผมก็บอกเนี่ยยิงไงก็ไม่โดน ความกากจะเพิ่ม10ไม่10ดิเพิ่ม1,000กูมีน้ำยาวิ่งนี่หว่า มันต้องขึ้นได้ดิเพื่อน คืออยู่ตรงนี้แม่งโคตรปลอดภัยอ่ะ ผมรู้ว่าเนี่ยว่ามันขึ้นมาบนนี้ได้พูดกี่รอบแล้ววะแต่เพิ่งรู้จริงๆ มีคนนะครับตรงนู้น ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนหรอก ถ้ามี SVD นะไอ้เหี้ยเนี่ยเรียบ เดี๋ยวผมหาตำแหน่งของทุกคนก่อนนะครับผมว่าน่าจะมีคนซุ่มอยู่เยอะ เหลือ8คนแล้วนะครับผมยังไม่ได้บู๊กับใครเลย ยาก็น้อย อยู่โน่นนะครับ แต่ผมไม่ยิงเขาหรอกถ้าผมยิงเขาเนี่ยทุกคนก็จะรู้จุดผมเลย ผมดูไปก่อน เสียวละผมเริ่มเสียวแล้วเสียวโดน SVD สอยอะดิ ช่วง8คนแม่งช่วงระทึกที่สุดละ ถ้ามีมอร์ซินให้สักก็บอกนะ หลบก่อนเดี๋ยวคนแม่งต้องมอง AirDrop ถ้าคนมอง AirDrop เดี๋ยวแม่งเห็นผม เดี๋ยวต้องมีคนโลภไปเอา AirDrop วิ่งเข้าไปก็เหมือนให้ SVD ส่อง เจอละ ไอ้เหี้ยไม่ตายว่ะ แต่เจ็บอยู่อะ ผมเนี่ยซวยแล้วเดี๋ยวหมอกบีบแล้วผมซวย เขาไม่ซวยเลย เห็นปะหมอกบีบแล้ว วัดดวงวิ่งวัดดวงวิ่งวัดดวงวิ่ง เชี่ยอีกแล้ว โอ้โหโดนบีบงี้ตายดิ โดนบีบงี้ตายดิ โดนบีบงี้ตายดิ ตาย เฮีย เหลือ3คนแล้วนะครับ เหลือ2แล้วเดี๋ยวผมกับเขา อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ย SVD นี่หว่า อยู่ไหนวะ เหี้ยคือผมแม่งไม่เหลือยาเลยไง อ้าวชนะว่ะ โดนพิษตายว่ะเขาไม่เหลือเลือดวู้ฮู้เหี้ยชนะเฉยไม่คิดว่าจะชนะเนี่ยผมนึกว่าผมไม่มียาผมต้องตายแล้ว ว้าว win Battle Royale ฆ่าไปตัวเดียวเองนะครับ win แบบง่ายๆเลย <laughs> ไม่อยากจะเชื่อถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับก็มาลุย Battle Royale นะครับให้ทุกคนดูเล่นๆนะครับไม่คิดว่าจะชนะด้วยแล้วก็ไม่คิดว่าจะชนะง่ายแบบนี้ด้วยก็ถ้ามีความเห็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเด้อ